สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน พี่มาร์ท tt Computer วันนี้พี่มาร์ทเนี่ยได้คีย์บอร์ดจากทางเอ่อ ไอ ที Work นะครับ ก็ส่งตัวคีย์บอร์ด PoseidonZ RGB มาให้พี่มาร์ทมารีวิว ก็วันนี้มาลองแกะกล่องกันดูนะครับ พี่มาร์ทตื่นเต้นมากเลย เพราะว่ารอมานานมากสำหรับคีย์บอร์ดที่เป็น RGB ของเอ่อ tt eSports นะครับ ก็มาดูเริ่มต้นที่หน้าตานะครับ หน้าตาเนี่ยก็ออกมาแบบเหมือนแบบเก่านะครับ เหมือน Poseidon Z รุ่นทั่วไปที่เป็น Full Keyboard นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมใช้สวิตช์ของ Kailh นะครับ ที่เป็น Blue Switch นะครับ ซึ่งเอ่อเขาเคลมว่าอายุการใช้งานเนี่ยห้าสิบ ล้านครั้งนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าพี่มาร์ทจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นคีย์บอร์ด RGB ตัวแรกของ Kailh เลยนะครับ ก็ออกแบบมาน่าสนใจเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยก็มาดู เอ่อเพิ่มเติมนะครับ ปุ่มเนี่ยก็จะมี multifunction key นะครับ ปุ่มไปหน้าถอยหลังนะครับ ปุ่ม Play Pause ปุ่ม ปิดเสียง เร่งเสียง เบาเสียงนะครับ ตรงนี้ก็คือมาตรฐานอยู่แล้ว แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นปุ่มความสว่างนะครับ ปรับความสว่างขึ้นลงนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยพอพี่มาร์ทลองแกะปุ่มมานะครับ ตัวคีย์เนี่ยก็คือเอ่อทำการเจาะนะครับให้ แสงเนี่ยมันวิ่งผ่านตัวปุ่มคีย์บอร์ดได้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับรุ่นเก่าเลย เหมือนกับ Poseidon รุ่นธรรมดานะครับ แล้วก็เอ่อมาดูตัวที่ตัวปุ่มนะครับ ก็จะเห็นว่าตัว RGB เนี่ยมันจะเป็นตัวส่วนของหลอดไฟเนี่ยจะค่อนข้างกว้างกว่ารุ่นเก่านะครับ ก็แสงเนี่ยน่าจะได้ส่องมาได้สว่างกว่าปกตินะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็น backplate นะครับเอ่อทำเป็นสีเงินสีโลหะเลยก็ ทาง tt เนี่ยเคลมว่าตัวนี้เนี่ยจะทำให้ไฟเนี่ยมัน สะท้อนแสงนะครับ ช่วยไฟสว่างกว่าเดิมนะครับ แต่ก็สว่างกว่าเดิมไม่รู้แหละ แต่ดูแล้วหน้าตาสวยกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ โอเค คราวนี้ก็มาดูโปรไฟล์กันนะครับ โปรไฟล์แรก โปรไฟล์ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็กดโดยกดปุ่ม function key แล้วก็ตัวที่จะเห็นจะมีเขียนว่า พี หนึ่ง นะครับ ก็กดปั๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบ full light นะครับ ตัวนี้ก็คือ จะเห็นว่ามันเป็นสีแดงนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนสีได้ตามเอ่อได้ในได้ในโปรแกรมของ tt esports นะครับที่เราลงไปนะครับ ก็โอเค คราวนี้มาดูตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นเขียนว่ามันจะเป็นเรากดฟังก์ชัน พี สอง นะครับ ก็จะเห็นว่าไฟเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเราเรียกรูปแบบนี้เนี่ยว่า reactive lighting นะครับ ก็คือเอ่อเวลาเรากดเนี่ยไฟมันสว่าง แล้วก็มันจะ delay แป๊บหนึ่งไฟมันก็จะค่อยๆเบาจนมืดนะครับ ก็สวยดีเหมือนกันนะครับ อันที่สามก็คือจะเป็นเขียนว่า arrow นะครับ arrow เนี่ยคือเวลาที่เราปุ่มกดเนี่ย ไฟมันก็จะวิ่งออกด้านข้างนะครับ เป็นสีออกมานะครับ ก็เห็นว่าเออไฟมันก็จะวิ่งออกด้านข้าง แต่เราสามารถกดลองกดหลายๆแถวดูนะ มันก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็สวยดีเหมือนกันนะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นส่วนของ wave นะครับ wave นี่ก็คือไม่มีอะไรเลย มันก็จะวิ่งนะครับ เป็นไฟที่วิ่งจากทางด้านเอ่อด้านข้างนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเอ่อไฟที่ คีย์บอร์ด RGB ทุกตัวมันต้องมีนะ <laughs> ก็จะแบบเออโปรไฟล์จะคล้าย rainbow นะครับ ก็คือสวยดีนะครับ ตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกคือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเหมือนว่าไม่มีอะไร แต่ว่าเราสามารถไปปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ที่โปรแกรมของตัว tt eSports นะครับ ก็เอ่อแต่ว่าวันนี้เนี่ยพี่มาร์ทจะไม่ได้รีวิวตัวโปรแกรมนะ เพราะว่ามีเวลาจำกัดนะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังมีเวลาเนี่ยจะลองมาเล่นดูนะครับ โอเค คราวนี้มาดูโปรไฟล์สุดท้ายนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยจะเรียกว่า Ripple นะครับ Ripple ก็คือการที่กดปุ่มไหนเนี่ยแล้วแสงก็กระจายด้านข้างนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยจริงๆมันจะคล้ายๆกับ Arrow นะ แต่ว่า Arrow เนี่ยมันจะเป็นแค่แถวเดียว แต่ว่า Ripple เนี่ยมันจะกระจายทั่วทั้งคีย์บอร์ดเลยนะครับ ก็สวยดีนะครับ ในส่วนของไฟบอกสถานะนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีบอกว่าเอ่อ N key roll over นะครับ ปุ่ม Windows key lock แล้วก็ปุ่มเอ่อ num lock ปุ่ม cap lock นะครับ แล้วก็ปุ่มเอ่อ macro นะครับ ก็จะมีให้ครบเลย โอเค ก็เข้ามาถึงในช่วงสุดท้ายแล้วครับ ก็จะเห็นว่าตัว Poseidon Z RGB เนี่ย ก็จะเป็นคีย์บอร์ดที่คล้ายกับรุ่นเก่านะครับ ที่เป็นรุ่นไม่ใช่ RGB นะ แต่ว่าจะมีฟังก์ชันลูกเล่นในส่วนของสีนะครับ ไม่ใช่สีอย่างเดียว จะมีในส่วนของเรื่องของการปรับ macro โดยใช้ driver ของมันด้วยนะครับ ซึ่งเอ่อแล้วแล้วก็สามารถ macro on the fly ได้ด้วยครับ ถ้าถ้าถามพี่มาร์ทเนี่ยเออเป็นคีย์บอร์ดที่น่าสนใจไหมต้องบอกว่าในราคานี้เนี่ยมันถือว่าเป็นคีย์บอร์ดที่ถูกมากเลย RGB ที่แบบโคตรถูกเลยนะ แล้วก็ส่วนของแล้วก็ที่มันเจ๋งอีกอย่างนึงก็คือ macro on the fly ได้นี่แหละครับ แต่ว่าเอ่อที่พี่มาร์ทลองเล่นดูนะ ต้องบอกได้เลยว่าตัว driver ยังโดนคอมนะครับ ยังยังไม่ค่อยหมดจดเท่าไหร่ ยังมีรวนๆบ้างหน่วงๆบ้างช้าๆบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าแน่ถ้าเกิดว่าอยากจะมาเล่น macro แบบเต็มรูปแบบเนี่ยพี่มาร์ทว่ายังต้องรอ driver ที่มันสมบูรณ์กว่านี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาความหล่อเอาการใช้งานอะไรเงี้ยการ response ของปุ่มเนี่ยเออพี่มาร์ทว่าแล้วก็ด้วยราคานะ ต้องบอกเลยว่าผ่านครับ แนะนำจัดได้นะครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากที่เข้ามาตามชมนะครับ ขอบคุณครับ